น้อง เกือบเจออีกแล้วครับผม อันมีบริษัทส่งของ อันโทรมาบอกว่าเป็นของผมว่าซั่นว่า บัดทีนี้มาส่งยอดห้าสิบเจ็ดบาท คือบ่ได้สั่งอิหยังจักแนววะ บ่ได้สั่งเดะ บัดทีนี้จั่งใดจั่งมาส่งเราซั้นเดะ บัดทีนี้พนักงานเขาเลยแกะเบิ่งซั้นเดะ แกะออกเป็นแฟลชไดรฟ์พี่น้อง เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบถูกดูดเงินไปแล้วพี่น้อง คันผู้ใดมาส่งของโดยเราบ่ได้สั่งนี่อย่าไปเซ็นรับ อย่าไปเอาเป็นเด็ดขาดเด้อพี่น้อง ข้างในสิเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ก็มีเดะลางอัน อันนี้มาเป็นแฟลชไดรฟ์พี่น้อง เป็นแบบอันแจ็คเสียบโทรศัพท์นั่นล่ะ เสียบชาร์จแบตนั่นล่ะ แบบเดียวกันเลย แต่ว่ามันบ่มีสายมานำ มันสิสายต่ออีกเทื่อหนึ่ง ไม่ให้เราเสียบ เสียบแล้วปึ๊บแล้วโทรศัพท์มันสิแฮงไปเลย มันสิดูดเงินเราไปเลยพี่น้อง ห้ามเป็นเด็ดขาดเด้อครับผม ห้ามรับเด้อ นี่ เจอแล้ว เจอแล้วนี่กำลังกลับไปแล้วครับผม คันเขาบ่แกะให้เบิ่งนี่บ่รู้เลย โอ้ย เกือบถูกหลอกพี่น้อง เกือบถูกดูดเงินไปอีกแล้ว เงินในบัญชีแฮ่งหลายอยู่ มีตั้งร้อยกว่าบาท <laughs> บ่ได้กินเงินข้อยดอก ซุมคอลเซ็นเตอร์ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ห้ามไปหลงกลมันเป็นอันเด็ดขาดเด้อครับผม ฝากไว้ให้คิด ของจริงของจริงมาแล้ว